จะไม่หยุด ทนายเดชาไม่หยุดพูดคดีแตงโม ตราบใดที่ยังมีคนถามก็ยังมีคนอยากรู้ ทนายเดชากิตติวิทยานันท์ยืนยันว่ายังไม่หยุดพูดหรือหยุดให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคดีแตงโม โดยทนายเดชาได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ประกาศว่าข่าวคดีแตงโมประชาชนยังให้ความสนใจผู้สื่อข่าวยังมาสัมภาษณ์ตนเองอยู่ดังนั้นตนเองจะพูดทุกวันถ้าประชาชนยังให้ความสนใจใครจะมาสั่งห้ามตนเองไม่ได้ยกเว้นพ่อของตนเองสั่งจึงเรียนมาเพื่อทราบนอกจากนี้นะคะทนายเดชายังได้ระบุอีกด้วยว่าใครที่อยากมีปัญหาให้นัดหมายส่วนตัวได้ไม่ว่าในระบบนอกระบบให้นัดหมายมาและยังได้แจ้งตำรวจแล้วว่ามีนักการเมืองมาข่มขู่ว่าจะใช้วิธีการนอกระบบกับตนเองซึ่งส่วนตัวไม่เคยกลัวพวกกระจอกเหล่านี้ส่วนทางด้านชาวเน็ตก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากค่ะรวมถึงทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนก็ขอร่วมวงด้วยโดยเข้ามาคอมเมนต์ระบุว่าหยุดเถิดลูกซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์คอมเมนต์นี้เป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ